ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้ยานาอยากชวนคุณหยุดพยายามสักครั้ง เพราะบางครั้งชัยชนะไม่ได้มาจากการเคลื่อนไหว แต่มาจากการยืนมั่น ในที่ที่พระเจ้าตรัสให้เราอยู่ พระคัมภีร์บอกว่าการรบนั้นไม่ใช่เรื่องของท่าน แต่เป็นเรื่องของพระเจ้า ประโยคนี้ดูเรียบง่าย แต่ในโลกฝ่ายวิญญาณมันคือเสียงที่เขย่าหัวใจของคนที่เชื่อจริงๆ เพราะในสงครามที่มองไม่เห็น ไม่มีอาวุธของมนุษย์ใดจะชนะได้ ไม่มีคำพูด ไม่มีแผน ไม่มีพลังของมนุษย์คนใดที่สามารถล้มสิ่งที่เป็นวิญญาณได้ มีเพียงหัวใจที่เลือกเชื่อในพระเจ้ามากกว่าความกลัว เยโฮชาฟาตไม่ได้มีกองทัพใหญ่ที่สุด เขาไม่ได้มีเทคโนโลยี มีอาวุธ หรือว่ากองทัพที่มีกำลังเหนือกว่า แต่สิ่งที่เขามีคือความเชื่อที่ใหญ่พอที่จะบอกว่า เราจะไม่สู้ด้วยวิธีของมนุษย์ แต่จะเชื่อฟังพระเจ้า เขาไม่ได้ต่อสู้ด้วยแรงแขน แต่ด้วยแรงแห่งเสียงของคำสรรเสริญ และทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้น พระเจ้าทรงเริ่มทำงานแทนเขา คุณเห็นไหม ไม่ใช่เรื่องของการร้องเพลง แต่มันคือการวางอาวุธลง และยกพระหัตถ์ขึ้นในความเชื่อ มันคือการยอมรับว่าเราเองไม่สามารถสู้ไหว แต่เรายังเลือกที่จะยืนอยู่ตรงนั้น เพราะเรารู้ว่าพระองค์อยู่ด้วย เมื่ออ่านถึงตอนนี้ในพระคัมภีร์ครั้งแรก ยานาคิดว่ามันเป็นเรื่องของการเชื่อ แต่ยิ่งอ่านยิ่งเห็นว่าแท้จริงแล้ว มันคือเรื่องของการไว้วางใจ ความเชื่อคือการเห็นและยอมรับในสิ่งที่พระเจ้าตรัส แต่ความไว้วางใจคือการพักอยู่ในพระองค์ แม้เมื่อเราไม่เข้าใจ เยโฮชาฟาตออกไปในสนามรบโดยที่ไม่มีอาวุธ แต่มีวงดนตรีนำหน้า เขาไม่ได้เริ่มด้วยเสียงแตรแห่งสงคราม แต่เริ่มด้วยเสียงเพลงแห่งการสรรเสริญ และพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเสียงนั้นดังขึ้น พระเจ้าทรงตั้งคนซุ่มโจมตีศัตรู จนพวกเขาทำลายกันเอง แปลว่าในขณะที่คนของพระเจ้าเพียงแค่สรรเสริญ ศัตรูของเขาก็กำลังพังลงด้วยน้ำพระทัยของพระเจ้า นี่แหละคือสงครามที่พระเจ้าทรงสู้แทน บางทีในชีวิตของคุณตอนนี้ คุณอาจกำลังอยู่ในสงครามที่คุณไม่เข้าใจ สงครามในใจที่ไม่มีเสียงดาบ ไม่มีควันไฟ แต่เผาผลาญความสงบของคุณไปทุกวัน บางคนกำลังสู้กับความกลัว บางคนสู้กับความรู้สึกผิด บางคนสู้กับความเจ็บปวดที่ยังไม่ยอมจางหาย บางคนสู้กับความเงียบของพระเจ้า และคุณอาจกำลังถามในใจว่าพระเจ้าอยู่ไหน แต่พระองค์ตรัสเหมือนที่เคยตรัสกับเยโฮชาฟัตว่า การรบนี้ไม่ใช่ของเจ้าแต่เป็นของเรา พระเจ้ารู้ว่าเรามีขีดจำกัด พระองค์ไม่ได้เรียกให้เราต่อสู้ศึกด้วยตัวเอง แต่เรียกให้เรารู้ว่าเมื่อถึงศึกที่ใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะสู้ได้ จงยืนมั่นในพระองค์ และคำว่ายืนมั่นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการยืนนิ่งเฉย แต่มันหมายถึงการยืนในความเชื่อ ยืนในคำสัญญา ยืนในความสัตย์ซื่อของพระเจ้า บางครั้งพระเจ้าจะอนุญาตให้สงครามเกิดขึ้น ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเรา แต่เพื่อแสดงให้เราเห็นว่าใครคือผู้ชนะที่แท้จริง พระองค์ต้องการให้คุณรู้ว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสามารถของคุณ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณยืนอยู่ในพระเจ้ามากแค่ไหน ในเอเฟซัสบทที่ หก ข้อที่ สิบ ถึงข้อที่ สิบสอง เปาโลพูดว่าจงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์ เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและโลหิต แต่เราต่อสู้กับอำนาจฝ่ายวิญญาณ เขาไม่ได้สอนให้เราต่อสู้ด้วยกำลัง แต่สอนให้เรายืนอยู่ในพระองค์อย่างมั่นคง การเข้มแข็งในพระเจ้าไม่ใช่การพยายาม แต่คือการพึ่งพา เพราะพระเจ้าต่อสู้ได้ดีมากกว่าเราทุกครั้ง และการพึ่งพาไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการส่งไม้ต่อให้พระองค์ถือไว้แทนเรา ลองคิดดูว่าถ้าคุณเชื่อจริงๆว่าพระเจ้ากำลังสู้แทนคุณ คุณจะยังกังวลอยู่ไหม ถ้าพระเจ้าอยู่ในสนามรบ เราจะอยู่ในที่ของการสรรเสริญ และทุกครั้งที่คุณเลือกจะสรรเสริญแทนการพร่ำบ่น อธิษฐานแทนการวิตก หรือว่านิ่งสงบแทนการตื่นตระหนก คุณกำลังประกาศว่า ฉันเชื่อว่าการรบนี้เป็นของพระเจ้า